สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับที่กำลังชมรถตู้ หัวจรวดหลังคาเตี้ยอยู่ในขณะนี้นะครับ คันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้นะครับเครื่อง1 UKZ นะครับ เปลี่ยนเครื่อง 1KZ นะครับตระกูลดีเซลนะครับ ก็จะเป็น เกียร์ออโต้นะครับคันนี้นะครับ ท่านใดที่อยากได้รถตู้ราคาเบาๆสบายกระเป๋า คันนี้เลยคันนี้เลยนะครับนี่ มีล้อแม็กมีกันชนรอบคันเลยนะครับคันนี้ ล้อแม็กกันชนรอบคันเลยนะครับ นะครับ สนอกสนใจก็โทรได้เลยนะครับเบอร์โทรตาม 0813982928 นะครับอีกเบอร์หนึ่งก็ 0628246364 นะครับติดต่อได้ทั้ง <coughs> 2 เบอร์ครับผม เรามาดู body รถกันดีกว่านะครับ คันนี้จะเป็นปี 05 นะครับเครื่องยนต์ดีเซล นะครับทะเบียนสวยด้วยทะเบียน 71 ด้วยโอ้โหทะเบียนสวย <coughs> ขออภัยนะครับ ทะเบียนสวยนะครับคันนี้ ราคาอยู่ที่ 100,000 กับ 5,000 บาทเท่านั้นนะครับ 105,000 บาทเท่านั้นเองครับท่านผู้ชมนะครับ สีเก็บให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ภายในก็นี่ครับ เบาะพึ่งหุ้ม มาใหม่ๆเลยนะครับสีเทานะครับ เดี๋ยวเรามาดู ห้องโดยสารกันนะครับ นี่ครับห้องโดยสาร ห้องโดยสารปูพื้นใหม่หุ้มแผงข้างใหม่นะครับโอ้โห ได้ใหม่หมดเลยนะครับสำหรับภายในนะครับ สำหรับท่านที่จะเอาไปทำรถบ้านรถแคมปิ้งนะครับคันนี้นะครับ เหมาะเลยนะครับเหมาะเลยนะครับสำหรับท่านใดที่ไม่อยากลงทุนเยอะนะครับนี่ คันนี้ น่าสนใจมากเลยนะครับนี่เปิดฝาท้ายแล้วนะครับ ภายในได้ใหม่หมดเลยนะครับ หุ้ม แผงข้างใหม่ปูพื้นใหม่ ให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะครับ ได้กันชนรอบคันนะครับตัวสีก็ ทำให้ทั้งคันแล้วนะครับ นี่ครับภายในก็ดูดีอยู่ครับ ไม่ขี้เหร่นะครับนี่เกียร์ออโต้ครับผม เกียร์ออโต้พวงมาลัย power นะครับนี่ ขับ เบาขับสบายนะครับ พวงมาลัย power ก็ขอฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับ ราคา 105,000 บาทนะครับปี95นะครับ นี่ครับ พร้อมใช้งานนะครับคันนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดู ด้านข้างอีก ครั้งหนึ่งนะครับนี่ สวยครับสวยครับ พร้อมวิ่งพร้อมใช้งานได้เลยนะครับคันนี้นะครับ 105,000 บาทนะครับรถจอดขายอยู่ที่ตลาดรถบางบัวทอง289นะครับ อยู่ถนน340นะครับเส้นสุพรรณ นะครับ มาไม่ถูกก็โทรสอบถามได้นะครับเบอร์โทรอยู่ที่ 0813982928 นะครับ เรื่องรถตู้มือสองไว้ใจลอง289ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้คันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ